องค์กรใดจะเป็นองค์กรที่เริ่มเสนอ
องค์กรเริ่มเสนอ
เริ่มเสนอเป็นฝ่ายบริหารญาติโยมนี้ นายกรัฐมนตรีหรือว่าเป็นฝ่ายขององค์กรที่เรียกว่ามหาเถรสมาคมเริ่มต้นที่จะเสนอว่าพระสมเด็จองค์ใดจะ ไปสู่ตำแหน่งสังฆราช
คือจะเริ่มยังไงเนี่ยนะ มันเป็นส่วนที่เป็นเอกสารเนี่ยจะเริ่มยังไงก็เริ่มไปเถอะตามที่เขียนไว้แต่ว่า สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าโดยมติของมหาเถรสมาคมเนี่ย แต่จะต้องชัดเจนก่อน
ครับ
จะต้องชัดเจนก่อนเลยว่า เอาองค์นี้
แล้วมติเถรสมาคมได้มีมติไปหรือยัง
มติมีไปแล้วตั้งแต่วันที่5เดือนมกราคม โดยเจ้าพระคุณสมเด็จ พระมหามุนีวงศ์วัดราชบพิตรเป็นประธาน
ครับ
เจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ วัด บวรนิเวศวิหารเนี่ยเป็นผู้เสนอ นามของเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ช่วง
ที่กล่าวนามนี่คือธรรมยุทธ์
ธรรมยุทธ์
ธรรมยุทธ์เป็นคนเสนอ
เป็นผู้เสนอเป็นผู้เห็นชอบ
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหม อาจารย์ดร.
ครับ
อดิศร
ครับ
ในสมัย ที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวร จะได้เป็นสมเด็จพระสังฆราชเนี่ย ผู้ที่เสนอ เพราะท่านอยู่อันดับ3นะ อันดับ3เพราะตอนนั้นไม่ได้ระบุว่า สมเด็จพระราชคณะโดยสมณศักดิ์หรือโดยอายุพรรษาแค่ว่าสมเด็จพระมหากษัตริย์ทรงสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชองค์หนึ่ง
ครับ
<laughs> เอาง่ายๆมีพระมหาเถระ2องค์ที่อยู่เหนือสมเด็จพระญาณสังวร คือสมเด็จพระพุทธาจารย์อาจวัดมหาธาตุกับสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ฟื้น
ครับ
วัดสัมพยาท่านสละสิทธิ์เพราะ ท่านเห็นว่าน่าจะต้องสนับสนุนสมเด็จพระญาณสังวรเพราะจะเป็นกำลังของพระศาสนาทรงเป็นพระอภิบาลทรงเป็นที่ผู้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเคารพนับถือเป็นที่นับถือของพระราชวงศ์
ครับ
แล้วก็ คือเป็นที่ยอมรับหมดไม่มีอะไรติดใจ เสนอขึ้นไป คราวนี้เป็นฝ่ายธรรมยุทธ์เสนอมหานิกายคราวนั้น สองสมเด็จฝ่ายมหานิกายเสนอธรรมยุทธ์ อาตมาว่า คราวนี้ ถูกต้องตามกฎหมายที่เขียนใหม่ขึ้นมาเช่นเดียวกัน
ครับ
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เทปที่ท่านได้ดูเมื่อกี้นี้นะครับจะออกอากาศ
วัน
วันในการเล่าสู่กันฟังในวันพรุ่งนี้ครับเรื่องการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ต่อไป
พรุ่งนี้ ครับ
โดยรายการผมเป็นพิธีกรได้กราบนิมนต์พระราชญาณกวี
ครับ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาส วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกอยู่ตรงเลียบทางด่วน
ครับ
รามอินทรา เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสกับ เป็นฝ่ายธรรมยุทธ์นะครับมีนิกายธรรมยุทธ์กับ กราบนิมนต์ดร.พระมหาโชทัศนีโยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามฝ่ายมหานิกาย
ครับ
ไปพูดคุยไปสนทนากัน
ครับ
ผู้นี้ติดตามนะครับมีเรื่องหลักเกณฑ์ไม่ได้พูดเพื่อเอาใจใคร
อืม
พูดตามหลักกฎหมายที่มีอยู่ราชประเพณีและจารีตประเพณีของวงการคณะสงฆ์
ครับ ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชเที่ยวนี้เถรสมาคมมีมติเป็นเอกฉันท์
เอกฉันท์
องค์ที่เสนอคือองค์จากธรรมยุทธ์
อืม
เป็นคนเสนอคือจากสมเด็จ วัดบวร
ครับ
ธรรมยุทธ์เสนอให้สมเด็จช่วง
ครับ
ราชมังคลาจารย์ที่วัดปากน้ำขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราช ทุกอย่างสิ้นสุดหมดแล้ว
ครับ
มีแต่ว่านายกรัฐมนตรีต้องทูลเกล้าเท่านั้นไม่มีสิทธิ์จะไปเห็นต่างอย่างอื่นอันนี้นะครับพรุ่งนี้อะไรกันรายละเอียด
ครับ เพื่อจะได้มีความรู้นะครับผมว่าประชาชนอยู่ในความสนใจนะบอกเอ๊ะแล้วมันมั่วๆกันยังไง
นะครับ ครับ ครับ
มีอะไรอิสระอะไรเข้าไปเกี่ยวอะไรด้วยอะไรเงี้ยนะ
อ๋อนั่นสมเด็จวัดอ้อน้อยเนี่ยมันอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
เออแกไปเกี่ยวอะไรแกด้วยผมดูไม่เข้าใจ
เรา ก็เลยตั้งฉายาไปเป็นสมเด็จพระอ้อน้อยเลย
อืม
ก็แล้วแต่อันนั้นเป็นเรื่องเกะกะ
ดูแล้วแก ไปแล้วก็
แต่ว่าเรามีหลักกฎหมายคณะสงฆ์ มันมี2505มาแก้ไขเพิ่มเติม2535ตั้งแต่แก้ไขเพิ่มเติมตั้งแต่ถือสมณศักดิ์เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ยังไม่มีตั้งสังฆราชองค์ใดนะครับนี่จะเป็นตั้งครั้งแรก
ฮะ
เราเลยไปรบกวนกราบนิมนต์ทางฝ่ายธรรมยุทธ์
อืม เพื่อความรู้เพื่อความรู้กับท่านผู้ชมนะครับจะได้เข้าใจบางคนไม่เข้าใจไงก็ฟังเขาว่าก็พูดตามเขาอะไรนี่ดีฮะได้ความรู้ดีครับ
วัดพระรามเก้าครับ ครับโดยความรู้โดยแท้ครับไม่มีอคติต่อใคร
อยู่ในความสนใจด้วย
ครับคราวนี้วกมาเรื
รัฐธรรมนูญ่นะ
องรัฐธรรมนูญ
เห็น
ผมก็เห็นใจนะในการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยก็พยายามที่จะประชาสัมพันธ์พูดจา เพื่อจะให้ประชาชนเนี่ยเห็นด้วย โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรี หรือว่าท่านมีชัยเองออกมาขู่ว่าถ้าประชามติไม่ผ่านจะไปเอารัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวนี้มาปรับปรุงแก้ไขอะไรทำนองนี้นะ
อืม อืม อืม
คือเป็นการขู่เกินไปหลักการมีอยู่แค่นี้ท่านไพโรจน์ครับ
เออ เออครับ
เป็นประชาธิปไตยหรือไม่
ฮะฮะ
ถ้าเป็นเราก็รับไม่เป็นเราก็ไม่รับ
ครับ อืม
แล้วไม่รับทำยังไงก็เป็นเรื่องของคุณ คุณปล้นมาแล้วเนี่ยคุณต้องรักษาต้องอธิบายให้ประชาชนเข้าใจเขาถึงจะยอมรับไง
ครับ คือที่มานะฮะที่มามันไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนตั้งแต่แรก
ครับ
แล้วเสร็จแล้วมาร่างก็ยิ่งไปกันใหญ่นะยิ่งหนักกว่าทุกๆฉบับนะหนักกว่าปี50นะปี50นี่ก็มีการ ตั้งฉายากันแล้วนะ <laughs> ว่าฉบับไดโนเสาร์แล้วนี่มันจะยิ่งกว่าไดโนเสาร์มันจะเป็นตัวอะไร
คือมาถ้ามีการเลือกตั้งไปภายใต้กฎกติกาที่ไม่เป็นประชาธิปไตย
เออ
ท่านกับผมจะเป็นผู้แสดง
ครับ
เราถูกโซ่ตรวนมาตั้งแต่เขตหนองจอกแล้ว
ฮะ ครับ
ได้อำนาจประชาชนพี่น้องที่เคารพครับผมขอดาบอาญาสิทธิ์จากท่านทั้งหลายผมจะทำหน้าที่แทนท่านพอเข้าสภานั่งพับเพียบกราบไหว้กกต.นั่งพับเพียบกราบไหว้ศาลรัฐธรรมนูญนั่งพับเพียบ
อ่า
กับคนที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งใครตั้งก็ไม่รู้นะครับ
ข้าราชการข้าราชการทั้งนั้นแล้วก็
ทั้งนั้นเลย
งบประมาณประจำปีเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไป โหวตอะไรนะฮะมันเป็นเรื่องของข้าราชการทั้งนั้น นะคือเขาจะกันไม่ให้มีไอ้เรื่องการไปแทรกแซงเรื่องแปรยติคือผมบอกตรงนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะล้วนแล้วแต่ผู้แทนราษฎรเนี่ยเขามีหน้าที่ของเขาก็คือว่าทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ราษฎรของเขาพี่น้องเดือดร้อนตรงไหนตรงไหนดังนั้นเนี่ยคนที่แก้ได้ตรงจุดก็คือตัวผู้แทนของเขา
ครับ ครับ
เอาจังหวัดขอนแก่นนะมีปัญหาเรื่องอะไรนะเรื่องภัยแล้งเรื่อง คมนาคมใช่ไหมเขาก็จะต้องไปพูดกันในสภานะครับเพื่อ
ก็คาบข่าวมาบอกรัฐบาลฝ่ายบริหาร
ต้องบอกว่านี่มันเป็นอย่างนี้นะ
ครับ
บ้านผมเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันแล้งประจำนะจะต้องมีระบบน้ำระบบชลประทานที่ดีราษฎรผมถึงจะอยู่ได้อะไรแบบนี้นะถ้าอย่างนี้ต่อไปเนี่ยนะครับพวกผู้แทนราษฎรก็จะต้องไปนู่นแหละครับต้องไปนั่งเอาอกเอาใจนะข้าการช่วยผมทีนะครับจะไปช่วยลูกบ้านผมอะไรแบบนี้นะฮะผมว่ามันไม่ใช่นะวันนี้เขาให้ฉันทานุมัติกับผู้แทนเขาไปแล้วผู้แทนเขานี่จะต้องไปตัดสินใจในสภา วันนี้สภาก็เท่ากับว่าเป็นตายางเท่านั้นเองเพื่อที่จะไปรองรับระบบต่างๆที่จะให้ชาวโลกเขาเนี่ยจะได้สแตมป์ตายางว่ามาจากการเลือกตั้งแต่อำนาจแท้จริงไม่ใช่นะครับเขาไม่ได้คนโง่นะ <laughs> ทั่วโลกเนี่ยเขารู้หมดว่าเมืองไทยเป็นอะไร
ดูประดึงว่าขณะนี้
นะ
กำลังสอนประชาชนว่า คนที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยเป็นคนไม่ดี
อืม
อีกสักหน่อยก็เป็นคนเลว
อ่า
อีกสักหน่อยเป็นคนคบไม่ได้
อ่า
การเลือกตั้งจากพี่น้องประชาชนเสียหายใช้ไม่ได้เลยแต่เป็นข้าราชการประจำหรือเป็นทหารในกองทัพต่างๆ
อ่า
กลับเป็นเรื่องที่ดีงาม ผมคิดว่ากำลังถูกสอนอย่างนี้ซึ่งสอนผิดนะครับ
ครับ
ข้าราชการต้องอยู่ภายใต้
อืม
ระเบียบแบบแผนภายใต้การบังคับบัญชาของรัฐบาล
ครับ
ทหารนี่ผมเป็นลูกเขยทหาร ทหารมีคนกล่าวไว้อย่างนี้คุณไพโรจน์นะจะหนักหรือเปล่า
อืม
ตำรวจในช่อราช
อืม
แต่ทหารนี่บังหลวงนะครับ
<laughs>
เอาพูดกันตรงๆนี่แหละตรงไปตรงมาเพราะในช่วงเล่าสู่กันฟังตรงไปตรงมาต้องพูดกันแก้ข้อคอรหานี้ได้ไหมว่าทหารบังหลวงหรือเปล่า
เออ อืม เป็นคำกล่าวที่เขาพูดกันมานานแล้วนะ
บังหลวงไม่เห็นก็ไม่เห็นเลยช่อราชยังต่อได้แต่ปรี๊ด ยกก่อนปรี๊ด
<laughs> อ่า
ต่อรองกันนะทางโน้นยกมาปรี๊ดตกลงแค่
อ่า
ตกลงไหมก็ว่าลิโพก็เอาไง
อ่า
ไม่จะเป็นต้องเป็นสตางค์โทษนะครับอันนี้เพื่ออธิบายให้ท่านได้เข้าใจว่าช่อราชกับบังหลวงมันต่างกัน
ราคาเออ เออ
บังหลวงไม่มีใครอภิปรายได้ เดี๋ยวนี้ถามว่าคสช.ใช้งบไปยังไงนี่มีใครอภิปรายได้
ครับ
สนช.ที่ตั้งขึ้นมาเงียบไม่มีกระทู้ไม่มียติเงียบหมดเลยเพราะทุกคนถูกแต่งตั้งจากคสช.จึงนั่งพับเพียบแล้วแต่ท่านจะสั่งแม่น้ำห้าสายครับเอายังไงก็เอากันครับผมเองผมก็แก่แล้วผมก็อาสามาล่างเป็นครั้งสุดท้ายนะ
คือ
ยังไงก็เห็นใจผมด้วยนะครับผมชื่อมีชัยครับจะว่าอย่างนั้นเหรอ
คือพูดกันไปพูดกันมาแล้วเนี่ยเขาก็จะโยนความผิดให้กับฝ่ายการเมืองนะกล่าวหาว่าเนี่ยที่มันออกมา มาจะเกียมจะคว่ำยุชาวบ้านจะคว่ำเนี่ยมันเพราะว่ามันเสียผลประโยชน์บอกเลยนะครับว่าสิ่งที่ ผู้แทนราษฎรทุกพรรคการเมืองแหละครับที่เข้าไปเนี่ยอาสารับใช้เนี่ยเขาก็มีภาระอยู่แล้วว่าเขาจะต้องไปแก้ปัญหา ในพื้นที่ที่เขารู้จักว่ามันอยู่อย่างนี้อย่างนี้นะครับโดยเฉพาะงบประมาณแผ่นดินเนี่ยอย่าลืมนะครับว่างบกลาโหมเนี่ยมันสูงที่สุด งบกลาโหมนับวันมันพองขึ้นไปพองขึ้นไปเรื่อยกระทั่งไอ้งบที่เราจะมาดูแลไอ้30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ย มีเสียงออกมานะในเบื้องต้นบอกว่าแหมมันสิ้นเปลืองมากมายทำทีทำท่าว่าจะไม่มีต่อโดนกระแสสังคมกดดันเข้าไป ตกลงออกมาแถลงเองว่ายัง <laughs> ไม่กล้าว่าให้มีต่อไปอะไรอย่างนี้นะฮะถึงบอกว่าเนี่ยวันนี้นะครับว่าถ้าเกิดนะว่าถ้าเรายังปล่อยปละละเลยกันอย่างนี้นะจะเขียนกติกาไงก็ช่างเขาเถอะขอให้มีการเลือกตั้งที่สุดนะครับมันก็จะมาเดือดร้อนที่ราษฎรนะครับเพราะว่าสิ่งต่างๆที่ประชาชนได้
ไม่กล้า
ประโยชน์นะฮะไม่ว่าจะเป็น30 บาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้านธนาคารประชาชนใครจะว่าประชานิยมหรือประชารัฐแต่แท้จริงแล้วก็คือประชาชนได้ประโยชน์ท่านจะเรียกอะไรก็เรียกไปวันนี้งบประมาณอย่างนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราปล่อยให้กระทรวงที่ เวลานี้ไม่ได้มีศึกสงครามเนี่ยแต่พองเอาเนี่ยแล้วก็จะสูบเงินแผ่นดินไปเกือบครึ่งอย่างนี้นะผมก็เป็นห่วงว่าพี่น้องราษฎรจะได้ส่วนไหนผู้เสียภาษีจะได้ส่วนไหนมาดูแล
คือต้องเรียนท่านผู้ชมครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับที่จะออกมาเนี่ย แก้ไขเพิ่มเติมยากนะครับ
ไม่มีสิทธิ์เลย
เพราะนั้น ร่างยังไงโอกาสแก้เป็นไปไม่ได้เลยเพราะนั้นโซ่ตรวนที่เราเห็นชัดเจนว่าจะใส่ตีนใส่เท้าโทษนะครับผู้แทนก็คือมาจากชาวบ้านเราต้องตัดไฟแต่ต้นลม
อืม
ผมก็มีคนถามเขียนใน Facebook <coughs> ผมเห็นว่าแหลมคมนะ
อืม
เพราะว่ามีเรื่องบทความเกี่ยวกับว่าทหารมีไว้ทำไมเนี่ยทหารก็ตกใจกันใหญ่
อืม ครับ
ก็มีคนหนึ่งว่าเอ๊ะประเทศที่ไม่มีทหารเลยก็มีนะ
ญี่ปุ่นเนี่ย
นี่
ญี่ปุ่นเขาก็ไม่มีทหาร
<laughs> หลังจากที่เราสงครามโลกถูกฟีดไม่มีกองกำลังเดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นเนี่ยนาฬิกาผมก็ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ทุกวันนี้ญี่ปุ่นเป็นเจ้าเศรษฐกิจเลยไม่มีทหารก็ได้
อืม
แต่ว่าประเทศไทยต้องมีแต่ว่ามีคุณผมพูดซ้ำเมื่อที่พูดเบรกที่แล้วคือคุณต้องทำตามหน้าที่
อืม อืม
คุณเอาอะไรดีไปเป็นรัฐมนตรียุติธรรมอ่ะ เรียนวิชาอะไรมา
อืม
นะคุณไปอยู่กระทรวงศึกษานี่ คุณทำอะไร
อืม
<laughs> ตัวนั้นผมไม่ได้ดูถูกดูแคลนมันไม่ใช่หน้าที่ของท่านรบก็เป็นเรื่องของคุณดิ
ครับ
นะทหารเรือก็ไปทำทหารเรือทหารอากาศก็ไปทำทหารอากาศตำรวจก็ไปจับผู้ร้ายทนายก็ว่าความศาลก็ตัดสินไม่ใช่ไปโวกเวกโวกเวกเป็นผู้หญิงที่ว่าไปที่กรมการขนส่งทางบกอะไรชื่ออะไรนกนกเนี่ย
ครับ อ่าใช่
<laughs> นี่ตัวนะครับอันนี้เธอก็อยู่ใน Facebook ก็ว่าผมกำลังอธิบายว่าเดี๋ยวนี้ข่าวนิดเดียวมันแพร่แป๊บเดียว1
แต่โฆษ
วินาทีมันไปหมดแล้ว
กศาลเขาออกมาให้เห็นใจว่าเขาป่วย เขาว่าคนเนี้ยไปพูดสาท่านนี้เป็นคนน่ารักนะ ไม่ใช่เกี้ยวกาดตามดังคลิปนะว่าเป็นคนน่ารักมากแต่ผมก็อยากจะฝากไปถึงโฆษกศาลนะช่วยเอาคลิปที่น่ารักมาออกทีเถอะจะได้ตัดกันไงอันนั้นเกี้ยวกาดแต่อันนี้น่ารัก
คือผมวินิจฉัยอย่างนี้เลยเอาออกจากราชการเถอะ
<laughs> ใช่
ตำแหน่งศาลไม่ได้ครับเพราะเรายกท่านสูงแล้ว
ล้อเล่นไม่ได้นะ
สูงแล้วก็ทำอะไรก็อ้างพระปรมาภิไธย
ครับ
ดีนะเอาบัตรไปเนี่ยรู้ป่ะเจ้านายแล้วเนี่ย
เออ
มันไม่ได้เพราะว่าไปเป็นคนสวนก็ไม่ได้คนนี้นะ
อืมอืม
ต้นไม้ตายหมดเลย
ครับ
<laughs> ต้นไม้ตายเพราะนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้เนี่ยจะไปควบคุมความยุติธรรมกับคนอื่นเนี่ยไม่ได้โทษนะครับตรงไปตรงมาเลยตรงไปตรงมาเลยคนคนนี้เนี่ยเอาออกจากผู้พิพากษาซะ
ตามอารมณ์ ครับ ครับ
สถาบันท่านผมก็รักนะผมเรียนนิติศาสตร์เนี่ยผมก็รักอยากให้มีคนเคารพนับถือ
มันอยู่ในเรียกว่าชีวิตคนเนี่ยก็จะไปอยู่กับตรงนั้นเหมือนกันนะฮะกระบวนการยุติธรรมเหมือนคนขับเครื่องบินกัปตันเครื่องบินเนี่ยถ้าท่านเอาคนคุ้มดีคุ้มร้ายไปขับเครื่องบินเนี่ยอยู่ขับอยู่มันพลิกหัวตีลังกาผู้โดยสาร
ไม่ก็ ชนภูเขาแอน
แย่เลยนะ
ใช่ไหม ทั้งลำเลย
เรารู้ว่าไม่ดีแล้วก็ต้อง
ทั้งลำเลยนะเขาคิดอยู่แล้ว พาผู้โดยสารชนวันนั้นดับสลาย
มีความคิด
เพราะฉะนั้นความยุติธรรมเลยนะครับ ถ้าไม่ยุติธรรมโดยกรณีใดไม่ได้ ไม่ว่าวงการใดถ้า บุคลากรของท่านมีภาวะทางจิตอย่างนี้อย่าเอาออกมาโชว์เลยครับ
ครับ
ทางกรมการขนส่งก็ไปดูข้อกฎหมายซะว่าริบใบขับขี่ซะ มันไม่แน่ใจว่าคุณขับไปแล้วคุณทำอะไร
ครับ
แล้วไปดูพฤติกรรมหลายครั้งอยู่ที่การไฟฟ้าว่าอยู่ที่อื่น นี่เนี่ยเราพูดรับนูนเลยวกไปทางโน้นนะยกตัวอย่างนี้เพราะถ้าคนเนี่ยมันไม่ทุกองค์กรมันมีทั้งดีทั้งไม่ดีไง
คืออย่างนี้ฮะ <coughs> คือว่าเรื่องที่เราหยิบยกขึ้นมาเนี่ยจะให้เห็นให้ชี้เห็นว่าไม่ว่าคนคนนั้นเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งสูงส่งปานใด ก็มนุษย์ปุถุชนมันก็มีอะไรฮะมันมีกิเลสมีตัณหาดังนั้นกฎกติกาที่เราวางไว้เราก็ต้องให้คนที่เขาสามารถที่จะให้ผู้อื่นไปตรวจสอบเขาได้ ถ้าไปบอกว่าเขาเป็นคนดีแล้วคนนี้ ดีเลิศประเสริฐศรีแล้วไม่ต้องไปแตะต้องเขานะคนนี้เขานั่นแล้วมันไม่ใช่นะฮะ วันนี้เราอยู่เราเป็นมนุษย์ปุถุชนเหมือนกันมีเลือดมีเนื้อแล้วก็ต้องเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปเหมือนกันวันนี้เรา
แม้แต่ วงการคณะสงฆ์ครับ ก็แสดงความเคารพอาลัยต่อหลวงพ่อจรัญ
ครับ
นั่นคือการละสังขารไปสู่นิพพาน แต่เหตุการณ์ในวันเดียวกัน
ครับ
ก็มีอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม
ก็ เราจำเป็นต้องพูด
ฮะ
ผมเป็นกวีซีหรอก
ครับ
สถาปนาตัวเองเป็นกวีศรีราษฎรเพราะไม่มีใครตั้ง ผมเขียนไว้ว่าละสังขารสู่นิพพาน
อืม
ทำลายสังขารสู่ความตาย
อืม
ละกิเลส กิเลสครอบงมงายคือความหมายตรงข้ามขาวกับดำองค์หนึ่งนี่
อืม ครับ
ละ สังขารเข้าสู่นิพพาน
อืม
อีกองค์หนึ่ง เป็นชั้นพรหมเลยนะครับชั้นพรหมนี่สูงกว่าชั้นธรรมนะครับ
อืม ครับ
ชั้นธรรมนี่ละสังขารสู่นิพพาน
อืม
แต่ชั้นพรหม
อืม
อดีตเจ้าวาดวัดดัง
อืม
ก็ทำลายสังขารตนเอง ไปสู่ความตาย
ครับ
เพราะนั้น ยังไม่บรรลุอรหันต์
อืม
ปุถุชนคนธรรมดา มันเป็นบทเรียนที่สาธุชนติดตามโดยไม่กระพริบตานะครับ เราไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกแต่ว่าทำอย่างนี้มันไม่เป็นผลดีต่อลูกหลานเหลนหล่อนโอ้ขนาดชั้นผมยังทำอย่างนี้เว้ย ต่อไปต้องถวายพระเอาผ้าขาวม้าแจกคนละผืนหรือไง ไม่ต้องไปหาประ
ครับ
คดยากอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือเสียงจากชาวพุทธเราไม่ได้เอาว่าความตายมาว่ากัน
ครับ
นี่ก็ขอยกเป็นตัวอย่างแค่นี้พูดมากกว่านี้เดี๋ยวจะบาปกินหัวเราสองคน
ครับ ครับก็เรื่องทุกอย่างมันเป็นอยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนรายการเล่าสู่กันฟังแล้วก็หยิบยกประเด็นที่คนเขาให้ความสนใจ อีกประเด็นหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ คือเรื่องของกรณีจำนำข้าวนะฮะซึ่งวันนี้ก็ไปถึงศาลฎีกาซึ่งเราคงไม่ไปก้าวล่วง แต่อนาคตเนี่ยที่รัฐบาลต่อไปเราจะมาทำโครงการเพื่อดูแลพี่น้องเกษตรกรเนี่ยผมดูแล้วว่ามันยากเย็นแสนเข็ญมันมีบทเรียนมาแล้วว่าคุณจะต้องไปขึ้นศาลจะต้องไปสู่กระบวนการต่างๆแล้วก็จะต้องโดนไอ้เรื่องของการจะต้องมาชดใช้อะไรนี่นะฮะเป็นสิ่งที่ผมเห็นแล้วผมไม่สบายใจนะบอกตรงว่าโครงการเนี่ยที่เราทำมาเนี่ยโครงการรับจำนำเนี่ยมันมีมานานนะครับไม่ใช่เพิ่งเริ่มขึ้นในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะมันมีมาแต่สมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์ท่านก็ทำโครงการรับจำนำเพราะเรื่องสินค้ามันล้นตลาดเขาก็ต้องช้อนส่วนหนึ่งไปอยู่สต็อกของรัฐเพื่อไม่ให้มัน oversupply ถ้ามันล้นตลาดขึ้นมาแล้วมันก็พ่อค้าก็กดเอากดเอา
ก็ทำกันมาแต่สมัย
ไอ้ชาวนามันก็เสียเปรียบ
รัฐบาลก่อนๆแล้วทำไมรัฐบาลก่อนไม่ผิด
ฮะ <coughs> ไม่ผิด
อันนี้พูดง่ายๆแต่เป็นตะกัดชาวบ้านเนี่ย
แล้วก็ทุกวันนี้ที่ไอ้ที่เรามาทำนี่นะครับมีการรัดกุมมากกว่าเก่าเยอะนะครับกระบวนการตั้งแต่ประชาคมนะครับว่าคุณทำนาเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็มาลงสีก็ใช่ว่าลงสีรู้กับชาวนาไม่เขามีตัวแทนตำรวจชั้นสัญญาบัตรนั่งประจำอยู่ในโรงสีนะครับเขาจะต้องมาตรวจสอบจาก หน่วยงานกระทรวงพาณิชย์นะครับจากผู้ว่าราชการจังหวัดเขาจะมีตัวแทนมาอยู่ตรงนั้นแล้วท่านจะไปเคลียร์ถ้ารู้จักกับเขาเหรอมันไม่ได้แล้วครับ
ผม ได้สนทนากับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงท่านดูแลตำรวจอยู่
เรื่องรัดกุมหมด นะ อ่า
ตำรวจก็มีคดีเกี่ยวกับการหาเล็กหาน้อยกับเรื่องจำนำข้าวเนี่ยนะ
ฮะ
300-400 คดีนะครับไม่ใช่ว่ารัฐบาลไม่ทำนะแต่ว่านโยบายมันถูกต้อง
ค่ะ อืม อืม
เขาถึงมีคนไปให้กำลังใจท่านยิ่งลักษณ์เยอะไง
ส่วนที่จะมีการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเขาก็ได้มีกลไกหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอาข้าวเสื่อมคุณภาพเข้าไปในสต็อกนี่ก็เป็นไง
นะ
surveyor เป็นคู่สัญญากับรัฐ นายกไม่เกี่ยวนะฮะแล้วก็โรงสีเนี่ยมีบาร์โค้ดนี่เขาเอาได้มาจากกระสอบไหนนะฮะท่านก็สามารถจะเรียกร้องทั้งแพ่งทั้งอาญาได้เจ้าของโกดังนะถ้าท่านปล่อยปละละเลยปล่อยให้ฝนรั่วมาข้าวเสื่อมสภาพอะไรเนี่ยล้วนแล้วแต่ที่เป็นคู่สัญญากับรัฐทั้งสิ้นนะครับผู้บริหารประเทศนายกรัฐมนตรีหรือประธานกคชเนี่ย จะไม่เกี่ยวข้องเพราะมันมีคู่สัญญากันอยู่แล้วนะครับเขาสามารถจะฟ้องร้องกันได้และงบประมาณที่ใช้ที่บอกว่าเอ๊ะไอ้ทุกรัฐบาลเขาช่วยก็ไม่เห็นเป็นไรแต่ของคุณนี่มันใช้จ่ายเยอะผมบอกว่าเยอะหรือน้อยไม่เกี่ยวมันอยู่ที่กรอบวงเงิน กรอบวงเงินกระทรวงการคลังนี่โดยปลัดกระทรวงเป็นคนพิจารณานะครับไม่ใช่ว่าคุณเป็น มาจากการเลือกตั้งแล้วคุณจะใช้เงินอีรุ่ยฉุยแฉกไม่ใช่คุณจะต้องรู้ว่ากรอบวงเงินเนี่ยแต่ละโครงการเนี่ยคุณมีสิทธิ์จะใช้ได้เท่าไหร่30 บาทใช้เท่าไหร่รถไฟฟรีรถเมล์ฟรีใช้ได้เท่าไหร่ไม่ใช่คุณอยู่ๆมาคุณจะไปใช้เงินเป็นเบี้ยงั้นมันไม่ได้นะครับมันต้องมีรู้ว่ากรอบการเงินการคลังที่รัฐบาลเนี่ยเขามีกฎหมายตรงนี้นะฮะแต่เพียงแต่ว่ารัฐบาลในปัจจุบันเนี่ยกรอบการเงินการคลังนี่ใช้ไม่ได้เพราะมีม.44 สูงกว่าถูกไหมฮะเขาจะใช้เท่าไหร่ก็ได้นะเขาจะซื้อเรือดำน้ำจะซื้ออะไรถ้าเขาจะเอาจริงๆคุณจะทำไมอ่ะเพราะมีม.44 ถูกไหมครับแต่ที่ผ่านมารัฐบาลมาจากการเลือกตั้งเนี่ยเขาจะมีกรอบวงเงินดังนั้นเนี่ยใครจะไปฝ่าฝืนแล้วจะมากล่าวให้ร้ายว่าเนี่ยมันใช้เงินเยอะไปทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับเรามีกฎหมายรองรับแล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์ไปถึงมือชาวนาไม่ได้ผ่านพ่อค้าไม่ได้ผ่านนักการเมืองนะครับทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขาได้เงินที่ทำไร่ทำนาแล้วก็เศรษฐกิจก็บูมรัฐก็เก็บภาษีได้ตามเป้าจะเห็นได้ว่ายอดการออกรถป้ายแดงกันเยอะนะครับในสมัยนั้นเดี๋ยวนี้แย่เลยนะฮะทำให้โรงงานรถยนต์นี่เตรียมย้ายฐาน
ผมได้ติดตามเรื่องจำนำข้าวก็ศึกษาข้อกฎหมายและเป็นนักกฎหมายด้วย ทำยังไงก็ นายกรัฐมนตรีไม่ผิด ผมฟันธงได้เลยไม่ใช่ว่าจะมาเอาใจนะคือมันไม่ผิดเป็นนโยบายถ้าไอ้ประกันราคาข้าวอภิสิทธิ์ทำไมไม่ผิดอ่ะ
ครับ
นายตั้งแต่พลเอกเปรมทำไมไม่ผิดอ่ะ
ปีกว่า ปีกว่า 130,000 ล้านแล้วไม่มีอะไรเป็นอากาศนะ
ครับ ผมดูประหนึ่งว่ารัฐบาลมาจากการรัฐประหารเนี่ยจะมาลื้อมาถอนทำไมเพราะว่าตัวเองที่มาก็ไม่เหมือนกันใช้อำนาจก็ใช้อำนาจไม่ถูก
ครับ
ดูสิครับว่าประชาชนนี่ไปให้กำลังใจมากเท่าไหร่ ผมนะผมก็เป็นกวีซีหลอกอีกละ
มีไหมมี
มันไวต่อเสียงไวต่อแสงผมมีนะ
บทกวีก็ เอา
กำลังใจให้ยิ่งลักษณ์ขึ้นศาลเรื่องจะนำข้าววันนี้หมายว่าวันที่ท่านขึ้นศาล
ครับ ครับ
ผมเขียนไว้ว่าทำดีย่อมได้ดีมีคนเห็น ชาวนาพ้นจากลำเค็ญเป็นสดใส กระดูกสันหลังจะแข็งแกร่งทุกแห่งไป ด้วยน้ำใจอันงดงามด้วยศรัทธา เป็นกำลังใจให้คนที่ทำดี คนจนทั่วปัตตภีพร้อมเดินหน้า เคียงคู่ค้ำเป็นกำแพงให้พึ่งพา มิเกรงกลัวเมื่อภัยมาท้าอาธรรม มอบดอกไม้พวงมาลัยไว้แทบตัก ให้คนชื่อยิ่งลักษณ์อย่าระส่ำผลทำดีย่อมส่งผลการกระทำให้ผ่านพ้นวิบากกรรมอย่างแน่นอน
ครับ
กวีศรีราษฎรอดิศรเพียงเกต
คมมาก แหลมคมแหลมคม
ก็เขียนกำลังใจให้เพราะว่าคนทำดีอ่ะคน
นี่ผมคิดว่า วันที่17 กุมภาเนี่ยมีการนัด กันอีกเรื่องการสืบพยานเนี่ยนะผมคิดว่าพี่น้องประชาชนเขาก็ไปแน่17 กุมภาผมว่าก็แน่นศาลฎีกาอีก คือเขารู้เขาก็ไปกันเอง
คือเราไม่ได้ไปท้าทายอำนาจศาลนะครับศาลฎีกา9คนนี่มันเป็นศาลเดียวนะ
อืม
เราก็ยังต่อไปโอกาสต่อไปมันต้อง3ศาลแล้วนะในการต่อสู้นี้เราก็วิพากษ์ไม่วิพากษ์วิจารณ์ท่าน
ครับ ครับ
ผมเชื่อมั่นว่าใน ที่ท่านมาทำหน้าที่เนี่ยผมคิดว่าท่านต้องเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ
อืม
ช่างผิดช่างถูก
ครับ
ไม่ใช่ ทำตามคำสั่งนะโทษนะต้องใช้คำนี้เลยถ้าไม่ทำตามคำสั่งผมเชื่อมั่น
อืม
1,000,000% นะผมเรียนกฎหมายนี่ท่านเรียนเราออกกฎหมายกันเพราะนั้นก็ให้กำลังใจนะครับไม่ใช่ว่ามายกมายอกันคนไหนทำผิดฟาดเถอะครับ
ครับครับ ครับ อ่า
นะครับผมไม่ได้เอากำนันเสียมาเปรียบเทียบนะคนไหน่ทำผิดประมูลอิทธิพลล็อกคอไม่ให้ต้องเข้าประมูลเนี่ยมันชัดเจนก็ฟาดกันไปแต่คนไหนที่ทำดี
ใช อืม อืม
ถ้ายิ่งลักษณ์เป็นอะไรนะครับ ชาวบ้านแน่นอนคุณจะปรับเขาจะออกคนละบาท
อืม
คนละ10 บาทคนละ100แล้วแต่
ครับ
อันนี้ผมก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างเอาความยุติธรรมเนี่ย
อืม
มาแก้ไขปัญหา ความยุติธรรมถ้าเป็นยุติธรรมจริงนะครับ แก้ปัญหาบ้านเมืองได้ไม่ใช่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นอย่างนี้
อืม
อีกฝ่ายหนึ่งเป็นอย่างนี้
อืม
มันเป็นสองมาตรฐานมันไม่ได้
ครับ
อันนี้พูดเราสองคนนะอย่าให้คนอื่นได้ยินกันแล้วกันนะ
ครับ <laughs>
ครับ
เนี่ยแหละครับเป็นสิ่งที่ คนที่เข้ามาในเรื่องในอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเห็นแล้วนะว่ามันยังไงมันเกิดความไม่สบายใจ พี่น้องชาวไร่ชาวนาเองตอนนี้ที่ขายข้าวตอนนี้เหลือเกียนหนึ่ง6,000 กว่าบาทนะหรือแถวอีสานข้าวหอมมะลิเนี่ย เกวียนหนึ่งไม่ถึง10 บาทโลไม่ถึง10 บาทนี่นะครับนี่เป็นสิ่งที่เขาเดือดร้อน แล้วก็ ย้อนคิดถึงในอดีตที่เขาเคยมีโครงการรับจำนำเนี่ยทำให้เขาได้ลืมตาอ้าปากเอาเงินไปใช้หนี้ใช้สินนะ
ชาวนายังไม่ ทำผูกคอตายเหมือนพวกยางพารานะครับ แต่เราก็พยายามคิดอยู่แต่เราไม่ผมไม่ได้ส่งเสริมอย่างนั้นนะคือพยายามต้องแก้ไขรัฐบาลต้องแก้ไขปัญหาจะอย่าบอกว่าเฮ้ยได้เงินไปแล้วเยอะแยะ
<laughs> เราก็เห็นแล้วว่านะ แล้ว และ อ่า อ่า
อะไรว่าไปแทรกแซงราคา
อ่า
แล้วคุณเอาข้าวเขาข้าวที่ไหนไปขายทุกวันเนี่ย
ครับ
ก็เหมือนกันเนี่ย
มันตรรกะเดียวกันอะไอ้เรื่องสวนยางก็เหมือนกันถ้าคุณว่าไอ้จำนำข้าวขาดทุนไปช่วยสวนยางซื้อในราคาที่สูงกว่าท้องตลาดก็ขาดทุนขาดทุนนั่นแหละครับ
นี่ก็แทรกแซงราคา ครับ
ขาดทุนแล้วคุณจะต้องขึ้นศาลฎีกาหรือเปล่าในอนาคตนะเขาก็เป็นปัญหาทั้งนั้นนะครับถึงว่าอะไรที่มันเป็นประโยชน์ประชาชนเนี่ยนะครับเราช่วยกันนะฮะทำให้ประชาชนนั้นอยู่ดีกันดีนั่นคือเป้าหมายของนักการเมืองครับ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ท่านสสเสียงดีนะครับ ของ น้องจอกกรุงเทพมหานครท่านไพโรจน์อิสระเสรีพงศ์ กับผมอดิศรเพียงเกตครับเราจะมาสนทนากันทุกวันพุธนะครับจับมือเลยเป็นสัญญากันทุกวันพุธเจอกันคุณไพโรจน์เสียงดีกับอดิศรกับวีซีหรอก
ครับ <laughs> ฮะ ครับครับครับ
<laughs> มาสนทนานะครับแตะบ้าง
อืม
ชมบ้าง
ครับ
เพื่อแนะนำเป็นเรียนทางมันไปสู่อนาคต ฟังด้วยมีสตินะครับฟังอย่ามีอารมณ์พวกผมไม่มีอะไรหรอกครับพูดแล้วก็แล้วไปเลยพวกผมไม่มีปืนพวกผมไม่มีอะไรที่จะไปต่อสู้กับท่าน
อืม อืม
เราอยากให้ประเทศไทยเป็นระบอบประชาธิปไตยอยากให้มีการเลือกตั้งที่มีรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยเท่านั้นนะครับถ้าไม่เป็นประชาธิปไตยคุณก็อยู่ของคุณไปดิ
อืม
อยู่ได้อยู่ไปดิเศรษฐกิจกำลังดีไม่ใช่เหลือ90 กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ อยู่ไปดินะครับอันนี้ก็เป็นการ หยอกล้อกันเล่นครับพบกันใหม่ครับวันนี้สมควรกับเวลาขอบคุณคุณไพโรจน์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ